เรามา before to after โอ้นิ้วสะอาดขึ้นแล้วอ่ะช่างอะตอมมือสะอาดแล้ว คุณเคยเบื่องานตัวเองปะ ผมเป็นคนเบื่องานตัวเองมา นานมากแล้วแต่ทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าที่ทำอยู่มันเป็นภาพบังคับ ผมก็เลยเลือกชอบทำอะไรที่มันยากๆ เพราะว่าอะไรที่มันซ้ำซากจำเจผมจะขี้เบื่อ คุณเห็นหัวหมุดไหมครับ หัวหมุด มันจะออกมนมนนิดหนึ่งมันเกือบใกล้แล้วมันเกือบเท่าแท้แล้วไอ้เจ้า V3 เนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังไม่สามารถจะเท่าได้เป๊ะเพราะว่าตรงช่วงสันมันยังมนๆอยู่ นะฮะอันนี้มันเป็นตัวแปรที่ว่าผมจะลองมาทำให้หัวมันมนให้หัวมันตัดเหลี่ยม ให้หัวมันไปตัดเหลี่ยมแบบเนี้ย นะฮะ ทำยากไหมทำยากมากๆนะฮะคงไม่มีใครบ้ามาทำนะผมบอกให้เลย นะ ทุกวันนี้ทำงานเหมือนกับโดนตีกรอบอ่ะคือตอนสมัยก่อนเด็กๆที่แบบเริ่มฝึกซ่อมนาฬิกาเนี่ยอายุ10 ขวบ12 13ตื่นเต้นทุกปีตื่นเต้นเสมอที่ได้ทำงาน ตื่นเต้นเสมอได้เจอรหัสเครื่องใหม่ๆคอยใหม่ จนมาถึงวาระหนึ่งที่เราเริ่มมีความรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรที่เราต้องสงสัยแล้ว มันหมดเรื่องสงสัยไปเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้ทำมา41 ปีแล้วมันเบื่อแต่ด้วยงานมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะ มันเหมือนมันเป็นภาพบังคับโดนตีกรอบโดยอัตโนมัติก็คือโดนตีกรอบโดยอัตโนมัติทีนี้พองานที่มันเป็นอะไรที่มันซ่อมธรรมดามันเลยกลายเป็นความรู้สึกว่ามันจำเจ นะมันน่าเบื่อมันเหมือนว่ามันต้องมาเดินอยู่ที่เดิมวันแล้ววันเล่า ไม่มีความท้าทายอะไรใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่มีอะไรแต่สุดท้ายก็ยังต้องทำงานอยู่ดี นะฮะดูนะฮะอันนี้หัวมันมนนะ เดี๋ยวจะ before and after ให้ดูนะฮะ แต่ถ้าเราทำพลาด ก็คือหัวมันจะเสียเหลี่ยม ทันที นะฮะแต่ถ้าทำได้นี่ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว คุณดูว่าเข็ม V3 เนี่ยมันมาอยู่ที่ตรงนี้รวมถึงที่มันเสียไปเนี่ยตอนนี้มีเกิน8ตัวนั่นคือ5712ใน5712นี่โดนโมคัสตอมเข็มไปแล้ว8ตัวนะจากผม เพราะว่าทุกอันที่อยู่ตรงนี้คือเขาตีทิ้ง นะเพราะมันไม่เหมือนแท้